สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวความสำเร็จอันน่าทึ่ง ที่ไร่อ้อยของพี่ยุพินและน้องเบล ที่บ้านวังยาง ตำบลวังยาง อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกครับ จากพื้นที่กว่า 35 ไร่ ที่นี่ได้สร้างปรากฏการณ์ที่ไม่ธรรมดา การเก็บเกี่ยวรอบที่แล้ว พี่ยุพินและน้องเบล สร้างผลผลิตอ้อยได้สูงถึง 650 ตัน นี่ไม่ใช่แค่โชคช่วย แต่คือผลลัพธ์จากความตั้งใจ และที่สำคัญคือการใช้นวัตกรรมของเรานั่นเองครับ มาดูแผนการดูแลอ้อย ต1 ของเรากันครับ วันจันทร์ที่ 7 เมษายน 2568 เราจะเริ่มลงมือฝังฟู้ดซอย เพื่อเตรียมดินให้พร้อมรับการเจริญเติบโต และต่อด้วยวันพุธที่ 9 เมษายน 2568 จะเป็นการฉีดพ่นทางใบครั้งแรก ด้วยพระเอกของเรา Green Plant เจ้า #GreenPlant ตัวนี้แหละครับ ที่ช่วยบำรุงทางใบ เพิ่มสารอาหารสำคัญ ซ่อมแซมเซลล์ส่วนที่สึกหรอ และยังช่วยกระตุ้นระบบ DNA ภายในเซลล์ของอ้อยให้สมบูรณ์แข็งแรง ผลที่ได้คือ อ้อยมีต้นและใบที่แข็งแรง โรคและแมลงต่างๆ ไม่มารบกวน สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณพี่ยุพินและน้องเบลมากๆ ครับ ที่ส่งภาพและคลิปไร่อ้อยสวยๆ มาให้พวกเราได้รับชมกันอย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จของไร่อ้อยแห่งนี้ คือเครื่องพิสูจน์ถึงประสิทธิภาพของนวัตกรรมเราอย่างแท้จริง